สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับ SCD นะคะ มื้อนี้มาแปลกค่ะ พามากวาดหิมะ เมื่อคืนน่าจะฝนตกนะคะ แต่ว่าบ่รู้เรื่อง ตื่นมาขาวเบิดเลยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ถุงมือแล้วได้อุปกรณ์ จัดการกวาดเลยค่ะ เป็นหยังจะต้องกวาดหิมะว่าติคะ หนึ่ง เวลาคนย่างผ่านไปผ่านมา เด็กน้อยหรือว่าคนแก่ หรือว่าคนปกตินี่ล่ะค่ะ ถ้าเกิดเขาล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหน้าบ้านเรานะคะ เขาอาจจะฟ้องเราได้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ บางบ้านก็ใช้การโรยเกลือค่ะ บางบ้านก็ลุกขึ้นมากวาดหิมะแต่เช้าๆค่ะ ข้างบ้านนี่ก็กวาดไปแล้วค่ะ กวาดไปเรื่อยๆค่ะ หน้าบ้าน หิมะตกหนาวบ่ ก็บ่หนาวปานใดนะคะ บ่หนาวปานตอนที่มันมีลม ลมหรือว่าพายุค่ะ จะหนาวกว่าตอนหิมะตก แต่ว่าก็ใส่เสื้อผ้าหนาอยู่นะคะ กวาดไป กวาด กวาดง่ายอยู่ค่ะหิมะ มันก็เป็นผงนะคะ นี่ก็เป็นหน้าบ้านค่ะ กวาดลงไป กวาด แต่มื้อเช้าเอาจักรยานขึ้นมาก็เกือบมื่นแล้วนะคะ แต่ก็บ่ล้มค่ะ เกือบซื่อค่ะ กวาดมาถึงตอนนี้ก็ยังบ่แล้วนะคะ ต้องไปกวาดทางลงบันไดอีกค่ะ กวาดไปเรื่อยๆค่ะ ข้างพู้นเห็นข้างหลังที่ว่าเป็นพุ่มๆนะคะ เป็นต้นไม้นะคะ แต่ว่าใบไม้มันหล่นออกเบิดแล้วจ้ะ เห็นเป็นสีดำๆ มาจ้ะพี่น้อง ไปกวาดทางลงบันไดนำกันจ้ะ นี่จ้ะ หม้องที่ว่าเกือบมื่นนั่นล่ะค่ะ ที่ว่าเอาจักรยานขึ้นมาไปส่งลูก ก็กวาดไปฮอดโรงจอดรถพู้นล่ะจ้ะ หม้องเอาจักรยานไปเก็บนะคะ ตรงนี้ก็เกือบหมื่นคือกันค่ะ กวาดแล้วก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ถนน ฝีมือกวาดไปแล้วจ้ะ พู้นทางพู้น บางบ้านเขาก็บ่ออกมากวาดแล้วค่ะ แต่ว่าบ้านเราก็กวาดแล้วจ้ะ ไปเห็นหิมะนี่ ก็เอาขึ้นมาจับเบิ่งนะคะ บ่กล้าชิม <laughs> มันก็เป็นผุยผงนั่นล่ะค่ะ บ่กล้ากินค่ะ อยากชิมเบิ่งอยู่แต่ก็บ่กล้า บ่สะใจค่ะ ถอดถุงมือ จับเบิ่งเลย น้ำแข็งไสเรานี่ล่ะจ้ะ น้ำแข็งไส พออยู่บนมือเรามันก็ละลายเป็นน้ำนั่นล่ะจ้ะ นี่จ้ะ คิดฮอดบ้านนะคะ คิดฮอดประเทศไทย คิดฮอดอากาศอุ่นอุ่นค่ะ อยู่นี่ตื่นมาก็มืดค่ะ กลับจากมาเฮ็ดงานก็มืดค่ะ แดดก็บ่มี บางช่วงแดดมีแต่ว่ามันก็ยังหนาวคือเก่าจ้ะ คิดฮอดไทยนะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า เก็บอุปกรณ์จ้ะทีนี้ เก็บลงไปไว้ สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านนะคะ นี่ทางย่างที่เรากวาดเสร็จแล้วจ้ะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะเราย่างได้ พอคนบ่ล้ม นี่ก็จะเป็นสนามหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านน้อยน้อยค่ะ ข้างหลังพู้นก็สิเป็นสนามฟุตบอลค่ะ ก็สิมีเด็กน้อยมาเตะบอลซุมื้อค่ะ ถ้าเบิ่งมื้อนี้เขาจะมาเตะบ่ หิมะตก ฝนตกหิมะตกก็เตะคือเก่าจ้ะ คนมักบอลเนาะ ขาวไปเบิดเลยค่ะ หญ้าก็คือสิตายนะคะ ต้นไม้ใบไม้หล่นเบิด อยู่แต่พวกที่มันทนทานอากาศหนาวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ให้ทรายแหน่เด้อจ้า ช่อง SCD-ASMR ลาไปด้วยคลิปหิมะนะจ้าพี่น้อง